อยู่ข้างหลังที่วางโลงแก้วเนี่ย ผมก็โอ้โหแทบช็อก หลวงพี่ครับ หลวงพี่จะออกมาเนี่ยทำไมแล้วแล้ว แล้วไอ้ประตูที่เปิดมันมีเสียงด้วยไงแล้วมันน่ากลัวไงแล้วแล้วลองคิดนะที่ผมนั่งอ่ะแล้วมองไปโลงแก้วมันจะสูงหน่อยใช่ไหมโลงแก้วก็จะมีกระจกข้างหน้าและข้างหลังใช่ไหมมันก็สะท้อนสะท้อนแบบมองไม่ค่อยชัดอ่ะ มันก็เหมือนแบบ ผีหรืออะไรพุ่งออกมามีเสียงเอฟเฟกต์ พอพอผมรู้ว่าเป็นพระซึ่งมีชีวิตโอ้โห มันตกใจสุดๆณวันนั้นนะครับใครเป็นผมวันนั้นนะจะยิ่งกลัวผีด้วยนะ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย นะครับ คุณพลได้ฟังไหมถ้าเป็นคุณพลจะเป็นยังไงครับ แล้วถ้าเกิดไปนั่งอยู่ตรงนั้นตอนมืดๆค่ำๆจะเกิดอะไรขึ้น
สลบครับ บอกคำเดียว
แต่ แต่ผม